แพรวพราวเคลื่อนไหวล่าสุด เปลี่ยนสถานะในเฟซบุ๊ค โสด หลังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาแฉว่านอกใจ จากกรณีที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาโพสต์ข้อความตัดพ้อถูกคนที่รักนอกใจ ทั้งนี้บิ๊กยังได้เปิดใจระบายความรู้สึกว่าร้องไห้มาหลายวันแล้ว ต้องเดินหน้าต่อไป ไม่อยากลงดีเทลลึก เพราะเราต้องทำงานด้วยกันอยู่ ยังเป็นพ่อกับแม่ของลูกอยู่ แต่บางอย่างก็ต้องพูด เพราะยิ่งโกหกคนไปนาน ไม่ชอบโกหก ให้เวลาพิสูจน์ อยู่ด้วยกันมา 5 ปีแล้ว ผมไม่ได้ไปไหน ตั้งใจตั้งหลักปักฐานที่นี่คุยกันหมดแล้ว ต่อจากนี้ไป เราก็คงสถานะความเป็นพ่อแม่ที่ดีที่สุด ผมก็ยังคงอยู่ที่นี่เหมือนเดิม เพราะลูกอยู่ที่นี่ แต่เก็บไว้คนเดียวมันก็ระเบิด ความรู้สึกที่มันเสียไปแล้ว มันเอาคืนไม่ได้ นอนคิดมานานมากแล้ว ผมก็ยังขึ้นเวทีเหมือนเดิม ยังบริหารงานเหมือนเดิมทุกอย่าง FC จะตำหนิติเตียนผมได้ทุกอย่าง เพราะผมเลือกที่จะพูดแล้ว ผมยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิม เพราะสร้างที่นี่ให้เมียอยู่แต่มันเกิดปัญหากับคนที่3เข้ามา แล้วไม่ยอมออกไปสักที มาเหยียบศักดิ์ศรี เราต้องปกป้องศักดิ์ศรี เมื่อลูกผู้ชายเหมือนกัน มันต้องมีสำนึก คุณรู้อยู่ว่าอยู่ไปแล้วทำให้ครอบครัวเขามีปัญหา ถ้าคุณเป็นลูกผู้ชายจริง คุณต้องถอยนะ แต่คุณยังอยู่ ตกงานไม่ตายหรอก ไม่ทำให้ตัวเองตายโดยล่าสุดนั้น แพรวพราวก็ได้เปลี่ยนสถานะในเฟซบุ๊คส่วนตัวว่าโสดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว